พี่อู ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับทุกคน เรามาแล้ว เมื่อกี้ใคร อุ๊ย ละลายแล้ว เมื่อกี้ใครที่บอกว่า ลดกินหวาน ไปตีเขาด้วยนะครับ เขาปล่อย fake news เรากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่อยู่แล้ว กินไอใหญ่ กินไอติม เห็นสตอรี่พี่เจลไหมน่ารักแม่เห็นแล้วน่ารักมากเลย100K แล้วบ้านก็จะ 4,000 แล้ว QR code อยู่ที่ไฮไลท์บ้านเบสนะครับ พี่นาอู่ยังอยู่เหรอ อยู่แล้ว ขอบคุณนะครับทุกคน ตอนแรกว่าจะกลับไปไลฟ์ที่ห้อง แต่ว่าพอชบเขาชวนมาเดินเฟลเฟลที่นี่ แกล้งวะ
เดินเลยนะ
เดินเฟลเฟล
เดินแฟ
บัญญัติศัพท์ใหม่แล้ว เดินเฟลเฟล เป็นการรวมกันของคำว่าเดินฟิลฟิลแถวแถว
เดินแบบ
เดินเฟลเฟล บิงซูอีกแล้วหรอ ไม่ใช่พี่มิก
กันแล้วเหรอ
มันคือไอติม <laughs> วางไหม แล้วบนหาที่วาง นี่อยู่ก็คือนั่งตรวจตา เลอะแล้วอะ มีคนเขียนว่าเดินแฟลๆแล้ว พี่บิว
อะไร
แมสแล้วเดินแฟลๆ ไม่ใช่ไอติมนะมันคือไอจิม ไอจิม เพราะว่าเขาให้เยอะไงทุกคน ที่นี่เขาให้ไอติมเยอะมากเลยครับ มันแบบมันหกหมดเลยเพราะว่าลูกมันใหญ่มาก คุ้มค่าคุ้มราคามาก เอา
ออกจากคอแขกมากินรสมะนาว
รสมะนาวเหรอ รสมะนาวมันเปรี้ยวนะ
มันเปรี้ยว
สวัสดีอาไอ
คุณแม่มาด้วยอ่ะ
คุณแม่ไหนคุณแม่หนูเหรอ สวัสดีจ้าคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่ อันนี้เราก็กินเฟลเฟลนะ
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวคุณลุงชินบอกว่ามันเปรี้ยว ชอบกินไอติมรสอายาย
คุกกี้แอนด์ครีม
เนี่ย คุกกี้แอนด์ครีม เวอร์มากอร่อยมาก ถึงแม้ว่าช็อกโกแลตจะขมไปหน่อยก็เถอะ อร่อยมากเลยครับ
ต้องกินผสมกันนะ
ต้องกินผสมกัน ชิม
สวัสดีแพรวาค่ะ
หืม
สวัสดีแพรวาคืออะไร
ทำไมแพรวาคืออะไร
มันเละเทะไปหน่อย
มากินให้ดูเพราะว่า มี 100K wishes เขาเขียนมาว่าอยากให้มีความสุขกับการกิน เราก็จะมากินให้มีความสุขกินเสร็จแล้วก็จะไปแล้ว
มากินให้ดูฉลองเหรอ
มากินให้ดู ฉลอง 100K นะครับทุกคน
พี่แม็กได้ เป็นเมื่อกี้
พมกเหรอ แล้วฉันอะ
ก็อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไปเถอะ
ก็อยู่ ก็ไปกิน หม้อไฟเถอะ
เราก็คือมานั่งกินจริงจังมากนะไม่คุย
ไม่พูดอะไรด้วย นี่ไง เริ่มเลย Just come and taste me รอเธอก็มาสักที Just come and taste me
เออเพลงนี้มันเหมาะกับเธอนะ เอาจริง
พอปตฟูดไฟเตอร์พมกบอกว่ารับตามไปทันมะ
มารับไปส่งกันนะได้
มาดิ มาเลยค่ะพมก
เขาเปลี่ยนแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ location เดิมกันแล้วค่ะ
ใช่
เขามา fail
ไม่ชวนคุณปื้มมาด้วยเบอเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะทุกคน กลับจากชลบุรีหรือยังก่อน อุ้ยพี่รันด้วยพี่รันอยู่นี่ เล็บสวยนะ เพิ่งไปทำมา เมื่อไหนเมื่อคืน
คืน บอกเขาไปกี่โมง
ที่เท่าไหร่เหรอเมื่อคืนอะ ตีหนึ่งตีสอง
ตีสอง
ตีสอง เขาบอกว่าเสียงขูดถ้วยดังมากแม่เอ้า
เฮ้ยหนูฝึกให้แล้วเหรอ
หนูอุตส่าห์ใส่หูฟัง พี่บิวบอกว่าใส่หูฟังแล้วมันจะตัดเสียง
แบบว่าทุกอย่างชัดขึ้น
ก็คือเป็นเสียงขูดถ้วย กินเฟลเฟล แล้วก็กลับไปนอนนะ ฉันสีเล็บสุขภาพดีไงทุกคน นี่ไม่ได้ทาเล็บนะ หมดแล้ว เอา แม่เหลือเต็มไปหมดเลย
ก็ฉันกินเฟลเฟล
ASMR เสียงรอบข้างก็ดังเหมือนกันเอ้าแต่ว่าไม่ช่วยอะไรนะหูฟังอะ
แกงทั้งหมด
หูฟังตัดเสียงพูดอย่างเดียวค่ะ เสียง รบกวนเต็มไปหมด หูฟังตัดทุกเสียงยกเว้นเสียงรบกวน
หมายความว่าไงนั้น
เสียงหายไปแล้วเพราะว่ามีคนโทรมาไงเมื่อกี้ ฮัลโหลได้ยินไหมทุกคน
กันดั้มมาแล้วตัวการ
ได้ยินเสียงหรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วครับลูก
ไม่ยินอยู่นะ
ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วเนี่ย มาแล้วโอเค ตัวการที่ทำให้เสียงหายเมื่อกี้ก็คือกันดั้มนะทุกคน
เธอเอาเกียบกินมาหน่อยดิมันหวานอ่ะ
เอา กันดั้มโทรมาก็เลยเสียงหายเลย เราได้ไอติมเพิ่มแล้วทุกคน ไม่มีเสียงรบกวนแล้ว เพราะว่าไม่มีเสียงเลย
กันดั้มทำใยอยู่อ่ะ
สร้อยสวยมากเลยครับ เป็นน้ำกระต่าย กันดั้มทำใยอยู่ ที่ชีบิวถาม ทำใยอยู่ ลำบากไหม ผมเด้งเวอร์ พอใส่เส้นที่เรากินให้ครบทุกเส้นยังครับ เกือบแล้วนะ น่าจะเกือบแล้วนะ หรือว่าครบแล้ว ยัง มันมีเส้นที่ยาวแบบยาวมากๆเลยก็เลยแบบยังไม่มีโอกาสได้ใส่ อย่าแท็กน้องแพทค่ะ โอเคค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะทุกคน
เราแต่ทำท่ากระต่าย
ฮะ
ทำท่ากระต่ายหน่อยเขาบอก
ทำยังไงอ่ะ
ทำท่ากระตุย แบบเนี้ย หมดแล้วหรอ
หมดแล้ว ได้ของขวัญวันเดย์หรือยังคะ ได้ประมาณหนึ่งครับ ถูกใจที่สุดคืออยู่ที่พาน ตอบโจทย์
ขอบคุณชีวิต
ตอบโจทย์ชีวิต
เรื่องกันมาจาก
อะไรนะแตงโมปั่นเหรอ
บอกว่ามันมีปั่น
เอาอีกรู้ไหมคะพอแล้วค่ะ เพราะว่าลดหวานอยู่ มี100K wishes บอกว่าให้ลดหวาน เราก็ลดหวานอยู่ ไม่ต้องแกะ ถูกใจมากแอดมิน ถ้าพี่อ่านหนูยอมทำการบ้านหนูต้องทำการบ้านค่ะ พี่ไม่อ่านหนูก็ต้องทำการบ้านนะคะ 注意休息你们也是เน้นใช้งานไม่เน้นสวยงามจริงๆทุกคน เอาเล็กๆมาพอแต่ว่า แบบเนี้ยพอแล้ว ไม่ต้องยิ่งใหญ่ทุกคน
ใช้งานง่าย
เน้นใช้งานเน้นใช้งานสะดวก อยากให้ปตเต้นเทสมีเวอร์ตัวเต็มจัง เวอร์เต็มตัวจังอ๋อ มีดีทุกคนเดี๋ยวจะมีให้เห็นนะ อู้ แต่ว่าจะออกมาใน แบบไหนกันนะ อิ่มแล้วง่วงแล้วอ่ะ
หรอ เป็นพักไม่พอ
<laughs> ง่วงอิ่มแล้วง่วง
นอน2 วันรวมกันน่าจะแบบ24 ชั่วโมง
จะมี Dance Practice Test มีไหมครับ ทุกคนอยากให้มีไหม อยากให้มีกดหนึ่ง ทุกคนกดศูนย์มาหมดเลย
ทำไมกดหนึ่งอ่ะ
ทุกคนกดศูนย์มาหมดเลยค่ะ 300K วิวแล้วปตจะมาเต้นอีกไหมคะ
เพื่อนไหน
เต้นแบบไหนดีอะทุกคน ช่วยคิดหน่อยเร็วคอนเทนต์ ทุกคนกดหนึ่งมาเต็มไปเลย ว้าว ดีใจจังเลย ทุกคนคงได้เห็น ดูปลอมปะ ดูปลอมเหรอ
ดูแบบไม่ดู acting อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกให้เขาทำนะ เห็นปะ เต้นคู่กับน้องพัด
โอ้ย เสียอาการ
หยุดนะการกระทำสวัสดีน้องบอส อยากดูค่ะ
เดี๋ยวให้สุด
เลียวมาก
เป็นภาษาไทยเลยก่อนนะ
โอ้เต้นคู่กับคุณปื้ม
ไอ้คุณปลื้มตอบนะ
คุณปื้มร้องไห้แล้วนะ สอนกันดั้มเต้นส่งคลิปไปให้กันดั้มตั้งนานแล้วกันดั้มไม่ยอมเต้นสักที <laughs> ขอเทสมีท่าง่ายๆหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ กิน ง่ายสุดเทสมี ขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้
เขาเป็นคู่วงกี้อะ
ฮะ
เขาเป็นคู่วงกี้
มันเป็นครูวังกี้เลยเหรอ
เขาให้ยืมไหม
ไม่ให้เขาไม่ให้ยืม อ่านไม่ทันอ่ะทุกคน เส้นโลเลคู่คุณปลื้มกับพี่แท็แกเลือกสักคนไหมล่ะหืม
ไม่มันก็หมายถึงว่าเต้นโลเลอ่ะอยากเห็นปื้มเต้นกับแพท
อ๋ออยากเห็นปื้มเต้นกับแพท
ใช่
บอกหนูทำไม <laughs> บอกหนูทำไม
แย่
แย่ง เขาบอกว่าเต้นคู่กับพี่บิว
เลิก เอ็นดูกระดูกหลังฉันด้วย
Just come and taste me เขาบอกว่าปอตอเป็นคนถ่าย
ได้อยู่ไหมล่ะ
ก็ได้อยู่นะ เราจะไปแล้วทุกคน ก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว อ๋อเต้นคู่กับพี่บิวอีกเสียงซ่า
เลิกให้หมดไม่แบบนั้นนะหยุด
<laughs>
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากบวกเต้นคู่พชบ เขาบอกว่าขอคนไม่เล่น เดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคน กลับบ้านก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอย support กันมาจนถึง 100K แล้ว เพราะเรื่องจริงจังเลยตอนนี้ ก็ ไปด้วยกันอีกนะฮะ เผื่อจะมีโอกาสได้ขึ้น7หลัก
โอ้
อีกประมาณ40ปี
บ้า
ได้ บ๊ายบายนะคะอย่าลืมพักผ่อนเยอะๆนะเดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาไลฟ์ใหม่ บ๊ายบายปิดท้ายไปด้วยเขาบอกว่าอยากให้พชบเต้นกับพบกค่ะ
เลิกค่ะ
ปิดนิ้วก่อนปิดนิ้วไว้ตรงจังหวะก่อน